สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการให้สารอาหารทางใบกับผักไฮโดรโปนิกของเรานะครับ สิ่งที่เราต้องมีคือเราต้องมีสารอาหารทางใบ มีไซริงสำหรับตวงนะครับ แล้วก็มีเครื่องพ่นยาขนาด ห้า ลิตรนะครับ ที่ผมใช้อยู่ ก่อนอื่นเพื่อนจะต้องอ่านฉลากนะครับ วิธีการผสมว่าต้องใช้สัดส่วนเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วผมก็ใช้ไซริงตัวนี้ดูดเข้ามา อันนี้ผมอ่านแล้วผมคำนวณมาแล้วนะครับ ห้า ลิตรเนี่ยผมต้องใช้ทั้งหมด ห้าสิบ ซีซีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ใช้ไซริงดูดเข้าไปเต็มหลอดมัน สิบ ซีซีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องใช้ทั้งหมดด้วยกัน ห้า หลอดต่อน้ำ ห้า ลิตรนะครับ ใส่เข้าไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับสารอาหารทางใบเนี่ยมันจำเป็นสำหรับพืชในระยะที่ก่อนจะเก็บเกี่ยวประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ เพื่อนๆสามารถฉีดได้เลย จะทำให้ผักเราโตเขียวแข็งแรงนะครับ หลังจากที่ใส่เรียบร้อยแล้ว ก็ทำการปิดแล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะครับ ส่วนระยะเวลาในการฉีดพ่นนะครับ ก็คือเพื่อนๆควรจะฉีดเฉพาะช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะครับ เสร็จแล้วก็คือเราก็ปั๊มแบบนี้เลยเห็นไหม เสร็จแล้วก็ฉีดไปที่ใบนะครับ ที่ที่ใบของผักที่เราจะต้องการที่จะให้สารอาหารนะครับ